ที่บ้าน AF มีกันยี่สิบสี่คน หน้าตาดีกันทุกคน ยิ้มได้ปะปนกันไป เอาว่ามา วี หนึ่งตัวน้อยตัวน้อย
อ่านดิมองไม่เห็น
เอาจำไม่ได้เหรอ
นี่มาเลย
วี หนึ่งตัวน้อย ตัวเล็กจ้อยในผู้ชาย แถมยังเป็นคนขี้อายเขิน เป็นเด็กผู้ชายติดดิน
ไอ้ยะ
วีสอง
พี่ดอกเก็บไว้ก่อนสองตัวเล็กเอ้ย
วีสองตัวเล็ก ก้นงอนเอ็กเทมบอกมา หนึ่งใน
วีสองตัวเล็ก ก้นงอนเอ็กเทมบอกมา
หนึ่งในสามของดีว่า เห็นเขาว่าชอบพ่นไฟ วีสามตัวจริง เดินตุ้มติ้งบิดไปมา
ชอบเล่นหูเล่นตา เป็นดีว่าของผู้ชาย วีสี่แมงโก้ ชอบโซโล่บนเวที อยู่ข้างล่างใจไม่ดี บนเวทีใส่กระจาย วีห้าสาวอ้อ นอนคุมเงาะหลับสบาย
นอน
ไม่ค่อยแค่อะไรมากมาย
แค่ผู้ชายเอาง่ายๆที่หน้าตา
เป็นคน
ง่าย
ง่ายๆที่หน้าตาดี
ๆ วีหกนักกล้าม
ฝรั่งบ้ากามนั่นเอง ไม่ชอบใส่กางเกง
ไม่ แล้วยืนนักเลงแปลงฟัน วีเจ็ดชาวร็อก
เขาชอบ
หัวเราะ ข้างเป็น
คนเฮฮา จนครูว่าบ้าหรือไง วีแปดก็ร็อกอยู่ แต่เป็นชาวร็อกจากแดนไกล มาจากขอนแก่นนั่นไง มอบใจให้เสียงดนตรี วีเก้าพ่อมหา ผูกผ้าเข้ามาขึ้นเวที แต่ว่าชอบใจไม่ดี ถ้าขึ้นเวทีไม่มีส้มมา วีสิบแตงไทย ตัวเล็กเสียงใหญ่หุ่นดี อันหลังพี่พูดเล่นนะคนดี ฟังใหม่ไหมเข้าใจไหมเมื่อกี้
เข้าใจไหม
วีสิบแดงไทย ตัวเล็กเสียงใหญ่หุ่นดี อันหลังพี่พูดเล่นนะคนดี แต่ว่าที่มีก็พอใช้ได้ วี สิบเอ็ด
สาวแรป
โยโย่
ที่จริง
ก็แซบใช้ได้ แต่ว่าเป็นคนขี้อายแต่ก็ชอบผู้ชายออดออด วี สิบสองกากา เต้นแรงเต้นกาบนเวที ทิ้งทวนอย่างมีศักดิ์ศรี โชว์สนุกดีไม่เป็นรองใคร วี สิบสามนักดนตรี เขามีหูดีเหลือหลาย หน้าตาก็ดีในผู้ชาย แต่ก็ขี้อายเหมือนกัน วี สิบสี่หล่อเทพ แถวบ้านเรียกหน้าตาเมฆขิงขิง รัก อาร์ แอนด์ บี ด้วยใจจริง โดนพี่ป้อมเข้าสิงบางเวลา วี สิบห้าหมอสัตว์ รักทั้งสัตว์ทั้งเสียงเพลง กล้ามเป็นมัดห้อยตรงเตง เป็นกันเองกับทุกคนกล้ามเป็นมัดตรงเตง เป็นกันเองกับทุกคน วี สิบหกหมอคน ความรู้ล้นมีดีกรี
ป่วย
มาหาหมอแสนดี วินิจฉัยทันทีให้กินน้ำ
น้ำเยอะนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่รู้ดีไม่ได้
เอาใหม่
วี สิบหกหมอคน ความรู้ล้นมีดีกรี ป่วยมาหาพี่หมอแสนดี วินิจฉัยทันทีให้กินน้ำ วี สิบเจ็ดเสียงคม เรื่องเส้นผม
มีเป็นแสนอ่ะ
ใช้ข้างหลังลงมาแทน หน้าเดินควงแขนไปรับลม วี สิบแปดน้องเล็ก ตัวไม่เล็กไม่โต แต่ความสามารถมีให้โชว์ ชอบพูดฮัลโหลตลอดเวลา วี สิบเก้าสาวลูกทุ่ง แนวอื่นไม่ยุ่งมุ่งแต่แนวนี้ เป็นเด็กสาวหน้าตาดี ในยามที่ไม่มีคน วี ยี่สิบไม่ใช่คน ทำไม วี ยี่สิบไม่ใช่คน เขาเปี่ยมล้นด้วยคุณภาพ เป็น อาร์ แอนด์ บี สุดจ้าบ เห็นความสามารถกันทุกคน
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด
เอ้ยนี่ดีกว่า วี ยี่สิบเอ็ด X ขาวเอ้ย
วี ยี่สิบเอ็ด วี ยี่สิบเอ็ด
หุ่นสุด X ขาวใส วี ยี่สิบเอ็ด หุ่นสุด X ขาวใส พันท้ายใหญ่ใช้ได้ เหมือนนางในวันนะเอวี วียี่สิบสอง หลายคนมองว่าเซ็กซี่
ยี่สิบสอง
แถมพุงย้อยกำลังดี เพราะหลายทีเขาก็แมน วียี่สิบสาม
กินวีวียี่สิบสามกิน
วีวีวียี่สิบสามกินคุ้มไงวะ เดี๋ยวแล้วเอามาไงหลายคนเขาก็เอ้ย
น่าจะเอามาอัดด้วยเนาะ
เขาหลายทีเขาก็แมน วียี่สิบสามกินคุ้ม
กินคุ้ม
แถมเต้นดุมดุมก็ได้ พี่พีเสดิร์ดยังอาย เซ็กซี่เหลือหลายยามเธอคลานเออเซ็กซี่เหลือหลายยามเธอคลาน วียี่สิบสี่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่จริงเหรอ
ยังไงวะ
ยี่สิบสี่รุ่น
ใช้ใหญ่แต่ใจ
เออ วียี่สิบสี่รุ่นใหญ่ ใช่ใหญ่ใจแต่ใหญ่ขา
ทุกคนแหวกตอนเธอมา
แค่เห็นขาเธอก็กลัว เงินมาเลยเรานักล่าฝัน จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
โอ๊ยโอ๊ยแม่เธอแม่เธอ
ว่าจะนานสักแค่ไร จับมือกันไว้ จะรักกันไป ตลอดกาลเดี๋ยวใหม่จำไม่ได้ เอ๊ะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ครับ ตอนเริ่มมีสติแล้วครับ ตอนนี้ก็ดีแล้วครับพอแล้วทำไมยังจำจำเมโลดี้ไม่ค่อยได้
กินข้าวเลิกพูดกันแล้วนะ
กินข้าวไม่คุยกัน
ฉันยังพูดอยู่เลยนะ
วียี่สิบสี่รุ่นใหญ่